เปิดขั้นตอนการกดรับสิทธิ์และวิธีการใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจากมาตรการเราชนะ มาตรการเราชนะเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากสถานการณ์แพร่ระบาดจากโควิด-19 โดยแจกเงินจำนวน 7,000 บาท ระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 โดยกลุ่มที่จะได้รับเงินก็มีอยู่ 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว ซึ่งมีผู้ร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกัน สำหรับกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาจากรัฐบาล หรือผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้ที่ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการคนละครึ่ง แล้วก็โครงการเที่ยวด้วยกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทางระบบก็ได้ขึ้นข้อมูลให้ตรวจสอบเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมาค่ะ ถ้าหากว่าตรวจสอบและพบว่าได้รับสิทธิ์ ก็จะต้องกดเข้าไปยืนยันการรับสิทธิ์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1. กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง 2. กดใช้สิทธิ์เราชนะ 3. จากนั้นจะมีหน้าจอข้อตกลงและเงื่อนไขขึ้นมา ให้อ่านแล้วกดยอมรับเงื่อนไข 4. ระบุจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน 5. กดยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน ตามที่ได้กรอกไว้ก่อนหน้านะคะ ลำดับที่ 6 ค่ะ จากนั้นระบบจะพาไปยังหน้าหลักของเราชนะ พร้อมระบุจำนวนเงินที่ได้รับในจำนวนคงเหลือนะคะ เพียงแค่นี้ก็ยืนยันการทำรายการรับสิทธิ์สำเร็จค่ะสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านแอปเป๋าตังค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปใช้สิทธิ์อย่างไร ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้กดเข้าไปที่หน้าหลักของคำว่าเราชนะนะคะ เข้าแอปเป๋าตังแล้วเข้าไปที่คำว่าเราชนะ 2. หากต้องการใช้จ่าย ให้กดที่สแกน QR Code เพื่อใช้สิทธิ์ 3. หลังจากที่สแกนจะมียอดเงินของสินค้าหรือบริการ ให้ท่านกดยืนยันสิทธิ์ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ให้ท่านกดรหัส 6 หลักค่ะ เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ ขั้นตอนที่ 5 หลังจากใช้สิทธิ์เสร็จสิ้น จะได้รับสลิปหลักฐานในการใช้สิทธิ์ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนการรับสิทธิ์แล้วก็วิธีการใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจากมาตรการเราชนะนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่าข่าวแชร์ ขอบคุณค่ะ